หมัดงัดเอาหูย
ประหยัดไม่ได้ประหยัดแล้วโดนแบบนี้โดนหมัดแล้วซึมอีกแล้ว
เอา
แม่ผัดกันเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
โอ้โห
โอ้ย
ศอกครับลูกนี้
ซ้ายด้วยนะครับซ้ายกับขวาโดนแข้งยกกาดสูงๆเลยครับหนุ่มพรเทพทีมหน้าครับมาที่นี่ต้องขยันแล้วแก้ปัญหาเฉพาะ
โอ้โหชิงจังหวะกันนะครับมวย
เล่นไหลครับจิ้มหนึ่งสองเข้าไปจิ้มหน้าสะบัดตาไปกันไหมครับ
เปลี่ยนเร็วนะครับโซมิออง
ลุยไปลุยไปอ้าว โอ้โห
โอ้โห
อ้าวโดนฮุกขวานะครับหนุ่มพรเทพซึมแล้วเจอฮุกขวาของโซมิอองเข้าไป ตัวเองก็เตะเข้าครับแต่ว่าโดนฮุกขวาครับ อ่าครับต้องล็อกไว้ก่อนครับโอ้โห
เอาละครับปล้ำโอ้โหแทงสวนแข้งขวาเริ่มทำงานนะครับ
โดนแข้งขวาเข้าไปไม่บังนะครับโซมิออง ขวาอีกแล้วอ้าวเมจิซี่มาแล้วอ้าวระวังหมัดนะครับระวังหมัดครับ
หมัดงัดเอาหูยเอา
ประหยัดไม่ได้ประหยัดแล้วโดนแบบนี้โดนหมัดแล้วซึมอีกแล้ว แม่ผัดกันเปลี่ยนเสิร์ฟครับโอ้
โอ้โห ศอกครับลูกนี้
ย อ้าวยังพอไว้ยังพอได้ทีมหน้า ฟื้นแล้วยังหนุ่มพรเทพขวามาแล้ว แม่ไปแล้วหน้าเช็ดโดนอีกแล้วโดนหมัดอีกแล้ว หักศอกโอ้โหเรียบร้อยครับ ต้องโดนนับอีกทีครับ
เจอศอกนะครับ
รอดไม่รอด โอ้ยมาล้มอยู่หน้าผู้บรรยายเลยครับ
โอ้โหดูครับเต็มหน้าเต็มตาไปหมดเลยครับตอนนี้หนุ่มพรเทพโดนเข้าไปโอ้
โอ้ย
ยทางด้านหนุ่มพรเทพครับแต่ว่าอย่าไปโดนศอกครับแสลงศอกอยู่แล้วครับตอนนี้
เชียงใหม่อาจจะร้อนมากแต่ว่าตอนนี้ช่องแปดร้อนระอุอีกแล้วร้อนระอุอีกแล้ว เตะเขาได้ครับแต่ว่านี่ครับเจอลูกงัดเข้าไปครับ ไปก้มไปก้มนะครับแล้วเจอศอกครับ
นี่ซึมไปแล้วนะครับ
โอ้โห เดือดกว่านี้ก็น้ำต้มกาแฟแล้วครับคุณมรุตครับ เหลือรับประทานอย่างนี้ครับแต่ละคู่แต่ละคู่ หลากอัดหลากอารมณ์จริงๆครับ
นี่ครับโอ้โหเจอศอกของโซมิอองเข้าไป ฟันเข้าไปเต็มๆขมับนะครับนี่คือนับแรกนะครับที่โดน เป่าตุกนับไปครับอ่าบอกให้ยกมือครับอ่ากว่าจะเรียกสติคือไม่ได้ยกมือมาเอ้า ลุยต่อครับ เราดูครับหมัดชุดของโซมิอองแล้วก็ฟันศอกอีกทีนะครับโอ้โห
นี่ครับเตะเข้าไปยอดอกทีครับ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นลูกตามน้ำนะครับ ฟันครับปัง ร่างกายยังไม่สัมผัสพื้นครับบะเข้าไปอีกทีครับ
And your winner by unanimous decision goes to the blue corner! So Mi Aung from Myanmar.